ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นวันที่17กรกฎาคม 2565สำหรับมื้อนี้นะคะแอดมีสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมคือ มีอาจารย์มีเซียน เพิ่นส่งน้อยพัฒนาเอ้ยเพิ่นส่งน้อยสามน้อยมาให้เฮาค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากที่แอดลงเล่าพัฒนาแล้วแอดก็จะได้ลงน้อย สามน้อยให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกมือเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามที่รับชมถ้าชอบถ้ามัก อยากให้แอดลงน้อยต่อไปก็ขอให้ กด ติดตามกดไลค์กดส่งข้อความมาบอกแอดในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ บอกกันแน่เพราะว่าแอดจะได้มีขวัญและกำลังใจเฮ็ด คลิปของ ฮานอยทั้งสามน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อาจารย์เพิ่นบอกว่า ฮานอย เที่ยวนี้ปังแน่นอนเพิ่นว่าจังซั่นเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สิปังส่ำใดสิแม่นส่ำใด สิเข้าทั้งสามน้อยอีหลีบ่เดี๋ยวไปเมืองนำกัน แล้วก็มีอีกอาจารย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้มามัดสี่น้อยเลย ทั้งสี่น้อยเลยครับท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแอดอาจจะลงพร้อมกัน ก็ได้ ทั้งสี่น้อยทั้งสามน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งสี่น้อยทั้งสามน้อยค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมึงน้ำกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าหมู่บ้านนี่ น้อยเฉพาะกิจนะแตก สามตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมติดตามเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะแอดจะลงซีน้อยก่อนนะคะท่านผู้ชมคะ ซีน้อยนี่เป็นของอาจารย์ทวีมันจะมีสองอาจารย์เนาะค่ะเนาะ อันนึงเป็นของอาจารย์สองอีกอันนึงเป็นของอาจารย์ทวี ของอาจารย์ทวีนี่สิเป็น สามารถไปได้ทั้งซีน้อยนะคะท่านผู้ชมคะ ดูเลยนะคะท่านผู้ชมคะ
อัน เพื่อน ติดอันลงไว้น้ำเนี่ย
หัวหน้าข้านสถานที่ว่าเจ้า
เออขอทิมไปเนี่ยครบ10แล้ว
84
เดี๋ยวไปเอามาอีกอัน
81
ตัดมาอีกส่วนหนึ่งน้ำ
87
อยู่ข้างในนั่นน้ำพุ
41
รูปในหลวง
47 17เลขสามตัวก็มีพร้อมด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้แตกสามตัวนะคะ เมื่อวานนี้แตกสามตัว นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะผลหมู่บ้านนี้นะคะ426นี่ค่ะ อันนี้คือหลักฐานนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลักฐานที่ออกเมื่อวานนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมสิบ่เชื่อ
ไล่ขึ้นเป็นเครื่องบัว
426แตกนะคะ
เจ้าตอกแบบนี้เจ้าก็ตอกแบบนั้นดิ
นี่ค่ะ
จะตอกอะไรทั้งไหนลงมาเมื่อกี้นี่
อันนี้ผล 426
เจ้าก็ตอกลงข้างล่าง
ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางทั้ง4น้อยนะคะอันแรกนี่เป็นของอาจารย์ทวีนะคะ อาจารย์ทวี
กัน
อาจารย์ทวีนี้สามารถเล่นได้ทั้ง4นอยนะคะ4นอย
โอ้ยมันคนละอันมันตั้ง
ส่วนของอาจารย์สองนะคะท่านผู้ชมค่ะ
จะคว้าบนตูดมาใส่กันนำ
ของอาจารย์สองนี่เล่นได้3น้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์สองแกก็จะแยกบนล่างเหมือนเดิมนะคะ บนของอาจารย์คือ3 4 6แล้วก็4 6
เจ้าถามมันตะปูเจ้าสิไป
4 5
แปะอันเขาฟังหน่อยมันบ่
4 7นี่นะคะ ตัวเน้นของอาจารย์นะคะจะมี46กับ47ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
หน่วยละ200อยู่หั่น
ส่วนล่างนะคะ ล่างก็จะเป็น23
ที่เขาสองติบน่ะ
29 20อาจารย์เน้นให้ที่20กับ23นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นน้อยของ อาจารย์สอง เป็นน้อยของอาจารย์สองด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวอาจจะเน้นให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อนึง ท่านผู้ชมคะน้อยนี่ได้ใส่ทั้งสีน้อยด้วยค่ะท่านผู้ชมเด้อ สีน้อยนะคะ อันนี้ของอาจารย์ทวี อาจารย์ทวีเพิ่นบ่ได้มีเน้นตัวใดนะคะท่านผู้ชมก็ซื้อเสมอกันเลยนะคะ น้อยสีน้อยนะคะ
เอาแล้วว่าให้ขึ้นเลี้ยงลูกไปคือกับเอาลูก
ไม่มันบ่งามพูด
นั่นน่ะ
บอกว่าเอาเงินมาไปซื้อหาซื้อแมงงามมาเฮ็ด
ตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมคะ ที่แอดวงเล็บให้นี่คือตัวเน้น นี่ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางซีน้อยนะคะของอาจารย์ทวีนี่สามารถ ซื้อได้ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจ น้อยพิเศษน้อยปกติ และก็น้อย VIP นะคะ ซื้อได้ทั้งสีน้อยส่วนของ อาจารย์สองได้3น้อยนะคะ หรือท่านผู้ชมมักชอบแบบใดก็ตามสบายนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางน้อยของอาจารย์ทวีกับอาจารย์สองเนาะค่ะเนาะแอดก็คอยท่านผู้ชมได้นำไปเป็นตัวเลขแนวทางในการเหตุการณ์บ้านและในการเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อน้อยทั้งสี่น้อยต่อไปเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมคะเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปแอดจะได้ลงน้อยหวยฮานอยให้ท่านผู้ชมได้หูจักแล้วเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมที่มักที่ชอบก็ขอให้แจ้งแอดมาถ้าบ่ชอบถ้าบ่มักถ้าบ่ต้องการว่าให้แอดลงแอดก็จะไม่ลงก็จะลงเป็นวันนี้แล้ววันต่อไปก็จะเอาลงในกลุ่มอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมอยากให้แอดลงต่อไปก็แจ้งแอดมาส่งความคิดความเห็นมาบอกแอดในเด้อค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการที่จะเฮ็ดคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยต่อไปนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ฮานอยของอาจารย์ทวีฮานอยของอาจารย์สองที่แอดนำเสนอของอาจารย์ทวีก็มี38 34 31 37 84 81 87 41 47 17เลข3ตัวก็คือ384แล้วก็417แล้วก็374นะคะอย่าลืมว่าเมื่อวานนี้เลข3ตัวของอาจารย์ทวีแตกเฉพาะกิจนะคะสำหรับมื้อนี้สิเป็นยังไงยังโมโหก็คอยท่านผู้ชม FC ได้นำไปเป็นแนวทางต่อไปเนาะค่ะเนาะของอาจารย์สองก็สิมีบนเน้น3 4 6 4 6เน้น47เน้น45เบาส่วนล่างก็จะมี23หนัก20หนัก29เบาอันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองนะคะทั้งอาจารย์ทวีและอาจารย์สองแอดก็คอยท่านผู้ชมโชคดีทั้ง4นอยนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะบ่ายนี้คงจะโชคดีทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ